พี่เพชรคะสีเดียวกันทำไมสไตล์ถึงต่างกันเพราะอะไร
สีเนี่ยมันบอกถึงว่าอุณหภูมิของแสงเนี่ยไปทางด้านเย็นหรือว่าร้อน แต่ถ้าเกิดว่าวัสดุเราเป็นหิน วัสดุเราเป็นสิ่งอื่นๆ เช่นลามิเนต มันก็จะอิงไปทาง modern หรือ luxury ทางที่เป็นสีเดียวกัน สีเนี่ยมันบอกถึงว่าอุณหภูมิของแสงเนี่ยไปทางด้านเย็นหรือว่าร้อน แต่ว่าทำไมสีแค่สีนะทำให้สไตล์ต่างกันได้ เพราะอยู่ที่วัสดุ วัสดุถ้าเราอิงไปทางไม้อ่ะแล้วเราใช้สีพ่น มันก็จะไปทางคลาสสิก แต่ถ้าเกิดว่าวัสดุเราเป็นหิน วัสดุเราเป็นสิ่งอื่นๆ เช่นลามิเนต มันก็จะอิงไปทาง modern หรือ luxury ทางที่เป็นสีเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นสีขาวข้างหลังเนี่ยอย่างแบบนี้ก็คืออิงไปทางคลาสสิก เพราะว่าเป็นสีขาวที่ based on จากไม้แล้วเราใช้สีพ่น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวที่เป็นลามิเนตแบบนี้ก็จะเป็น modern หรือเป็น luxury ขึ้นมา